นี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
ทำไง ตามร่างเราไปก่อน
ลวกปลาลามนะพี่น้องนะ ลวกปลาลาม
พูด
กินตรงนี้เลยว่าหอมจากปลาลามนี่นะ ลามเจ้ามันมา
จ้ามันลามันมาเลย
มันตบตับถึงอะไรเก่งอะไรมึงหลานโนที่ได้ไม่ปรุงอยู่
แกงบาโลแกงบาโล
เก่งบะโลอยู่ปะนั้น ไอดีไอดีเลยชาวไอดีเลย บักได้ปัวไปเลยมึงงั้นคนที่เซียน
อุบาท
นั่นก็กลัวในนุกระทำ มึงตั้งไว้เลยแต่มึงต้มไว้อันไปเลยทำไว้อันเลย ฉลามเจ้ามันคูดเบิงบะนัน ชอดไอ้ที่ลวกหนูไม่คูดไอ้ที่ไม่ลวกหนูคูดเอาคูดเอา ออกเบอร์ละมาเดี๋ยวกูเอาออกเบอร์ เอาปิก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 ถึงมึงลองคูดเลยที่มัน
โอเค
นั่งรุดมา
ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็ว
มึงอันเตห้างมันบังแต่
เดี๋ยว ตากูร้อน ทุกงานดูว่าเตย
งั้นเตห้างมันบังแต่เอาห้างลงห้าง
เราน้ำมันชืดน้ำชืด
กลัวได้ความแต่เดี๋ยวมึงทะเลแต่เดี๋ยวนี้กลัวนี่
ตกน้ำมึงก็ทำกูตกใจมึงอะไร
ก็บอกมึงทำอะไรมึงทำให้มันดีๆมั่งแต่เช้า
เนี่ยดีที่สุดในจักรวาลเลย
ถึงไปห้างกันลวกกันแต่เดี๋ยว
ลวกก็ไปฝืนว่าไป
กินได้เม็ดเขียวกับ
ลวกไปฝืนว่าไปอ่างเงินไม่ลงเลย
การเวลาลวก เผื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำเบื่อ
เนี่ยเดี๋ยวทำข้องแข้งมันนั่นนี่แต่เดี๋ยวกลัวนำ
ทำกองแก่ได้ก่อแก่มึงบอก
กลัวแต่เดี๋ยวนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนำบามึงตื้อไอ้นั่นมั่งจ้า
ทุกมือวางตา
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องง่ายไม่ต้องมือตุ้งมือถึงเดี๋ยวร้อนนักเข้าไปเลย มึงตื้อ ยินเลยไม่รู้บ้าได้
ชุบมาเลย ชุบมาเลย
เปื่อยไม่เลยนั่งรุดเมื่อ
ชุบมาเลย
นี่แต่ตอนมึงนะว่ารุดไปนั่นไหนมากันนะ
เบื่อ
เอาคูดเอา คูดเอา วิธีการทำปลาลามถึงกับ
ไม่นี่ออกเลยเอ้ยไม่ต้องพูดมาออกมาเลย
วิธีการทำปลาลามแบบว่าพาไป
รุดไม่เลย
รุดไม่เลยนะ
อัดหนังลวก
เวลาเรามาแกงกันนะนี่วิธีการทำปลาลามคูด
อะไรไหม
คูดมันรุดออกไหมอะไรนะรุดง่ายเราก็ว่า
อ่า
รุดง่ายนี่ก็ว่าเนื้อนั่งมันนะนั่งมันเป็น
เออ
นั่งมันเหมือนดาดทรายเลยเบ้อ
เออร้อยอย่างทุกแป๊บเดียว
เดี๋ยวเอาไปล้างไข่ เดี๋ยวมันใช้ในนี้เนาะ
นี่
รุดเม็ดอะไรพวกแกเอาถึงปลายห้างมันโน่นถึงมึงคูดถึงงานมาเดี๋ยวมึงซับกับอะไรเนี่ย
เออไม่มีเลย
ก็เลยกู
ร้อยเดี๋ยวมันเป็นอยู่บันนี้วะน่ากลัวจัง
เบื่อเร่งไหมเช้า
เบื่อเร่งจ้ะ
คูดไอ้เม็ดอะไรคูดออกไอ้เม็ดอะไรไปตา
พูดไม่เลยอ่ะนี่
คูดปลายห้างมึงจุ่มน้ำตะกิดลงตา
เดี๋ยวตานู่น
บางทีปกติมันก็จุ่มนึงก็ขึ้นเลยนี่มึงตอมนี่เบื่อ ชุกละมั้งกวน ปลายห้างกันเช้า อันนั้นถึงห้างอยู่ฝั่งนี้มึงคูดมั่งแต่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวตาอย่ามั่วกูตา
รู้เบื่อได้ทำอะไร
กูทำเองเดี๋ยวไปล้างเลย
เอา แคบกว่านั้น10 ปีก็ไม่เสร็จหรอกเนียนจริงอะต่อมั่งนี่อยู่